Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
ครับ วันนี้อาจจะดูแปลกๆครับ พบกับ L1VE TV วันนี้ก็จะมาลอง เล่นเกมไบอันแต่เราก็จะมาสอนวิธีโหลดไบอันผจญภัยกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ที่อยู่ลิงก์ด้านบนนะฮะ ไว้ใต้ description หรอกครับ เลือกภาษาก็คือ ก็ได้2ภาษาเนี่ย ภาษาไทยต้นฉบับของเกมนี้เนื่องจากผู้สร้างเป็นคนไทย คนไทยควรเล่นตัวนี้ เพราะมีมุกและคำพูดที่สอดคล้องกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนไทยเราก็เล่นตัวเกมไทยนะฮะ แต่ English version ก็คือเป็น The Worldwide Language Version of Brian Adventure is available now ก็คือดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษ เนาะ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษของ ไบรอันผจญภัย แล้วก็ไปโหลดตัวเกมภาษาไทยฮะ แล้วก็กดเนี่ยครับ ดาวน์โหลดฟรี มีตัวอย่างให้ดูด้วย ไม่มีสปอย
นี่คือคลิปตัวอย่างของเกมไบอันผจญภัย ขอรับรองว่าไม่มี spoil อย่างแน่นอนครับ เกมไบอันผจญภัยนั้นเป็นเกมที่สามารถดาวน์โหลดและเล่นได้ฟรีสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นได้ความบันเทิงอย่างสุดซึ้ง
ดูสักแป๊บหนึ่งเนาะ
และก็อาจจะมีข้อความที่ไม่สุภาพปะปนอยู่บ้างนะ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าไม่มีข้อความลามกอนาจารอย่างแน่นอน
ก็มันเป็นคนไทยสร้างอ่ะ
แล้วก็เกมนี้ถูกจัดอยู่ในเรท
มีคนชื่อมึงนะ
13 บวกนะ แต่ว่าไม่ต้องเอาผู้ปกครองมานั่งดูนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่า มึงเล่นเกมอะไรวันนี้ แนวของเกมไบอันผจญภัย เป็นเกมที่จะทำให้ผู้เล่นได้รับความผ่อนคลาย
ผจญกับภัยด้วย
ซึ่งเกิดจากการทำงาน เป็นเกมเล่นง่ายๆ สไตล์คิกคุมาโนเนะจึงได้เกิดคำนิยมว่าใช่ครับผมเล่นเกมนี้มาแล้ว เกือบจะขว้างไมค์ทิ้ง ทุบจอคอม กัดสายเมาส์หนู หักคีย์บอร์ดปอกลอก ABC ยำยีเคสคอมเนื้อเรื่องโดยย่อ จากตำนานไบอันได้ย่อข่าวลง กาลครั้งหนึ่ง
พ่อ
มีปราสาทแสนสวย ซึ่งมีเจ้าหญิงแสนสวยถูกลักพาตัวไปไบรอันผู้แสนกล้าหาญเอ้าเฮ้ยกระดาษขาด
อ้าวไอ้
ไม่ spoil เล่นเองดิเว้ย
ควาย
ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของเนื้อเกมกันนะฮะ เกมนี้มีการบังคับที่ง่ายมากครับผม กดลูกศรลงเพื่อเดินลงนะฮะ กดขึ้นเพื่อเดินขึ้นนะครับผม แล้วก็กดไปทางซ้ายก็เดินไปทางซ้ายนะฮะ เสร็จแล้วก็
อ้าว
เดินไปทางขวานี่ก็กดลูกศรขวานะครับ ตัวเกมเล่นง่ายสุดๆครับผม ต้องพูดเลยนะฮะ แถมยังมีภาพที่สวยงามสบายตานะฮะ เล่นแล้วหายเครียดแน่นอนนะครับผม เราจะทำการตัดเข้าสู่เสียงในเกมนะฮะ
น่าเล่นเนาะ
พูดเลยนะเว้ยว่าใครแม่งตายได้100 ครั้งนะแม่งโคตรกากอะ กูไม่เล่นแม่งละ
<laughs> กาก อ่ะ โอเค
ก็ขอฝากอะไรไว้หน่อยนะครับ ก็ใครที่ขี้เกียจเล่นเองนะครับ ก็สามารถตามลิงก์นี้ไปดูได้เลยนะครับ
โอ้ เวรกรรมที่สุดดาวน์โหลดฟรีเลยครับผม เนี่ยสามารถนี่หากมีปัญหาโอเค เนี่ยเราก็รอสักครู่ครับ1นาทีฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดไปเลยก็ได้ โอ้โห มีเขียนด้วยนะ เกมกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา ตัวเกมเป็นเพียงเวอร์ชั่นที่เพื่อให้ทุกคนได้ลองเล่นดู ซึ่งมีเนื้อหาเพียง1ใน10ของเวอร์ชันเต็มเท่านั้น และแน่นอนว่าเวอร์ชันเต็มเราจะแจกให้ท่านเล่นฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆเช่นเดียวกับเวอร์ชัน demo จะมีข้อความแสดงความยินดีหากยังไม่ถึงจุดดังกล่าวแปลว่าท่านยังเล่นไม่จบ แม่ ฮะ แล้วก็พอโหลดมาปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปดูในโฟลเดอร์ครับ แล้วขอปิดก่อน นี่ แล้วก็เห็นนี่ไหมครับไบอัน ฮึบ แล้วก็ดึงมันออกมาหน้าจอ อ้าว อายเขาจังเลย เปิดหน้าจอคอม นะฮะ ไบอันผจญภัยอยู่ ตอนนี้อยู่กลางหน้าจอคอมแล้วครับ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็ แยกไฟล์ลงที่นี่ ชึบชึบชึบ อ้าว มันก็จะมาโผล่นี่หมดเลยนะ ก็แยกไฟล์เสร็จปุ๊บ เราก็มานี่ต่อ มาไว้ใกล้ๆกัน เราก็กดที่รูปคอมพิวเตอร์แล้วเพื่อ install next next อะไรอะ คืออะไรวะ next next install ไปเลย โอเค ตอนนี้ก็รอสักครู่มันก็จะ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ finish นี่ ไอคอนสุดหล่อ ขึ้นแล้ว อะไรอะ อะไรอะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการ จบการติดตั้ง ของเกมไบอันผจญภัยแล้วครับ ก็ เล่นให้สนุกนะครับ